สวัสดีค่ะ ทุกคนคะวันนี้นะคะแอนจากช่องเจ๊แอนพาชิมนะคะ วันนี้นะคะ แอนจะแปลงร่างมาชมสวน สวนที่เรียกว่ามีทุกอย่างเรามาชมสวนกันสวนนี้รู้ว่าเป็นสวนของนาแจ้วเขาชื่อนาแจ้วนะคะ ก็คืออยู่ตำบลหนองกระโดนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ คือเรียกว่าคุณอยากกินอะไรมีทั้งผักผลไม้พืชทุกอย่าง มีทุกอย่างเลยเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันเพื่อที่ว่าจะได้เป็นไอดอลของเราเป็นตัวอย่าง เผื่อว่าทุกคนอยากจะจัดสวนหรือว่ามีที่เล็กๆแค่นี้สามารถปลูกอะไรได้บ้าง ไปเลยค่ะ เราไปหานาแจ้วเลยนะคะ ทุกคนมาค่ะ โน่นกำลังงุ่มๆอยู่โน่น ค่ะมาเลยค่ะ นี่นะคะคือนาแจ้วนาแจ้วนาแจ้วสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะคือนาแจ้วเจ้าของสวนผู้ที่ดูแลสวนแล้วก็ทั้งครอบครัวค่ะช่วยกันนะคะ อันเนี้ยแอนอยากจะให้นาแจ้วค่ะพาชมสวนสักนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง เผื่อว่าจะได้เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะได้เอาไปมีพื้นที่แค่เนี้ยสามารถปลูกอะไรไว้กินได้บ้างค่ะนาแจ้วนาแจ้วอธิบาย
ก็จะมีพื้นที่ไร่กว่าๆเนาะแต่เป็นพวกเศรษฐกิจพอเพียง
ได้เลยนะคะเชิญชม อ๋อ ค่ะ
ตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9
อ๋อค่ะ
เนาะ ตอนนี้ก็จะมีพวกเราก็จะปลูกพวกพริกเอาไว้เงี้ยเอาไว้ให้พี่ๆน้องๆกินกันอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
พริก พริกแล้วก็มีกะเพรากะเพราก็มีแต่กะเพราแดง
จ้ะ
กะเพราธรรมดาเนาะกะเพราแดงมันหายาก
อืม จ้ะ
เราก็จะซื้อมาปลูกอะไรเงี้ยเผื่อไปต้มยาทำอะไรกันเพราะกะเพราแดงอ่ะมันทำยาได้พวกกรดไหลย้อนอะไรเงี้ยเขาจะกินกะเพราแดงต้ม
อ๋อเคยได้ยิน อืมจ้ะ
อย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพวกน้อยนา
เอา
น้อยนาแล้วก็จะมี
ไปเดี๋ยว เราไปเดินชมกันเลยนะคะเดี๋ยวให้นาแจ้วพาชม
แล้วก็มีพวกแมงลักเนี่ยก็แมงลักนี่เราก็ เหมือนพี่ๆน้องๆมากินอ่ะ
โอ้โหงามมาก
มาเก็บกินมาอะไรอย่างเงี้ย
ปลูกไว้เผื่อพี่ๆน้องๆในพื้นที่แค่ไร่
ไร่กว่าๆไร่ประมาณไร่เศษๆอ่ะ
หนึ่ง โอ้
ตอนนี้ก็จะมีเนี่ย
มีกะเพราแดง
กะเพราแดงแล้วก็มีแมงลัก
อันนี้กะเพราหรือเปล่านะแจ้วหรืออะไร
แล้วก็มี ใช่อันนี้กะเพราแดงเนี่ยไว้ต้มยาได้
อ๋อ ทุกคน
พวกกรดไหลย้อนเนี่ยเขาจะกินกะเพราแดงมันจะดีใช่เนี่ยกะเพราแดงเนี่ย
อ๋อ นี่ อ๋อเอาไว้ต้มยาเหรอคะ
ไว้ต้มยาได้
โอ
แต่มันไม่ค่อย้มีใครปลูกแถวเนี้ยแต่ก็เลยซื้อมาปลูกใช่
จะหายาก โอ้ดีดี จะได้รู้ว่าที่นี่มีกะเพราแดงแล้วงามด้วยนะคะเนี่ยงามมากเลยเนี่ย
อ่าแล้วก็มีโหระพาใบใหญ่เขาเรียกอะไรนะโหระพาอะไร
ใบโหระพา
ใช่บ้านเรา
ใบแมงลักใบแมงลักก็หายาก
ใช่ใช่
หอมอ่ะ
แล้วก็จะมีพริกพริกนี่
สมุนไพร
มีสองอย่างนะมันจะมีพริกหอม
จ้ะ อั
กับพริกธรรมดา
นไหนพริกหอมอะนะแจ้ว
เนาะ อันที่พริกหอมต้องอยู่ทางแถบนู้นใช่แต่อันนี้มันพริกธรรมดาอย่างเงี้ยเราก็ปลูกไว้กินไว้อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ทางโน้นอ๋อแล้วธรรมดานี้ อืม จ้ะ
เอาไว
อ๋อนี่กำลังมีผลผลิตให้เลยสวยงาม
้กินเออ แล้วก็มี มะเขือ
มีมะเขือด้วยมีพริกด้วย
มะเขือพวงแล้วก็มะเขือเปราะมะเขือแกงอ่ะ
ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยใช่ไหมนะแจ้วอย่างละไม่กี่ต้น
ใช่ใช่ เออ ใช่
ใครอยากกิน
อ่า
พี่ๆน้องๆ
ใช่ก็มาแบ่งกันกินไปอะไรเงี้ย
ไม่ต้องไปซื้อ จ้ะ
มาเก็บมาอะไรกันไป
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้ขายหรอก
เออจ้ะ
แล้วก็ที่มีโรงใหม่ก็มีมะตูมเนี่ยมะตูมบ้านมันไม่มี
มีมะตูม
ใช่มันไม่มีใครค่อยปลูกไง
มะตูมบ้าน
มะตูมลูกใหญ่ๆอ่ะที่เราเอามาทำไอ้ไปตากอ่ะ
อืม ที่มันมีน้ำ ไปตากทำน้ำมะตูมมานะแจ้วอ๋อนี่อันนี้มะตูมบ้าน
ใช่นั่นเนี่ยเริ่มปลูกเริ่มปลูก
โอ้โห
แล้วก็มีกระท้อนปุยฝ้ายเนี่ยก็เริ่ม
ไหนกระท้อนปุยฝ้าย
นี่ไงนี่ไงแต่ต้องเริ่มปลูกเพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้คิดว่าจะปลูกหรอก
อ๋อ
นี่มันคิดมาแล้วเอาไว้กิน
โอ้โห
ไว้เก็บกินบ้าง
ทำให้อยากปลูกกระท้อนขึ้นมาเลยอะ <laughs> เดี๋ยวหนูต้องไปหาซื้อกระท้อนมาปลูกบ้าง
<chuckles> ใช่เนี่ยกระท้อน
มีกระท้อนมีผลไม้เยอะแยะเลยก็มีมะเขือมีกระท้อนมีน้อยหน่า
ใช่ เออ ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
โหระพาไอ้นี่มันเป็นโหระพาใบใหญ่อะ
อ๋อ
ถ้าบ้านเราอะเรียกโหระพาควายแต่ที่อื่นยังไงไม่รู้นะ
อ๋อ ที่เขาใส่กับแกงเนื้อป่ะนะแจ้ว
แกงเนื้อจะอร่อยมันจะหอม
โอ้มีทุกอย่างเลยนะเนี่ย
เออและอีนี่มัน3 นาทีนะ น้าเอามาปลูกเพื่อมาทำขนมกินกันน่ะไม่ได้ขายไม่อะไรเนี่ยมัน3 นาที
อ๋อ มัน 3 นาทีนี่ทุกคนมัน3
ใช่ใช่ใช่
นาที
อีนี่ก็คือกล้วยอีนี่คือกล้วยเล็บมือนาง
อ๋อกล้วยเล็บมือนางโอ้โห
เล็บมือนางเนี่ยเล็บมือนางเนี่ยอันเนี้ยนะ
อาจารย์มีทุกอย่าง
อันเนี้ยเล็บมือนางและอันนี้คือตะขบยักษ์แต่ตะขบยักษ์นี่คือมัน
อืม ตะขบยักษ์
ใช่มันเพิ่งเริ่มออก
อ๋อโตแล้วเนี่ยโอ้ต้นตะขบยักษ์
นี่ไงมันเพิ่งเริ่มออกลูกได้ไม่เท่าไหร่
อ๋อมีออกลูกเลยนะทุกคน
เพราะปีแรกวันนี้มันปีแรกไงเรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันเพราะเราทำงานด้วยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
นะคะ อ๋อจ้ะ
เนี่ยตะขบยักษ์
มีลูกแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอม
อันนี้นี่มีผลผลิตโอ้ยอันนี้
กล้วยหอมทองอันนี้หอมทองหอมทองใช่ใช่
หอมทอง แสดงว่าปลูกมานานแล้วใช่ไหมนะแจ๊ปลูกมาหลายปีแล้วใช่ไหมเนี่ย
หอมทองนี่ปลูกมา2 ปีละเริ่มมา2 ปีละ
มีมะนาวด้วยค่ะ
มะนาวก็นี่เหมือนมะนาวพวกเลมอนอ่ะมันจะลูกใหญ่กับกว่ากับมะนาวธรรมดา นั่นเนี่ยมันจะเหมือนพวกมะนาวเลมอนนะอันเนี้ย
อ๋อ น้าแจ้วหนูเห็นมีสระด้วยขุดสระ
ใช่ขุดสระ
พื้นที่ไร่หนึ่งเนี่ยนะ
สามารถทำอะไรได้เยอะเลย
อืม
มันไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะมันยาวไปถึงนู่น
โอ้โห
แล้วก็มีแก้วมังกรเนี่ยแก้วมังกรเราก็ปลูกสองสี
อ้อม
แก้วมังกรเนี่ยเราปลูกอีเนี่ยมันเป็นสีม่วง
กำลังออก จ้ะ
สีม่วงอันเนี้ยสีม่วง
มีสีม่วงกำ
เออใช่
ลังจะออกช่อออกผลผลิตนะทุกคน
กำลังออกผลผลิต ผลผลิต
มีน้อยหน่าแจม
อีรุ่นที่ออกมาแล้วก็
จะกินแล้ว
เด็ดไปแล้วใช่ <chuckles> แล้ว
<laughs> อันนี้คือน้าแจ้วทำงานประจำด้วยแล้วก็
ใช่
แบ่งเวลามาดูแลสวนแล้วก็มีทางครอบครัวนะคะใช่ไหมทุกคน
ใช่ใช่ อาใช่ใช่
มีมะละกอมะละกอนี่พันธุ์อะไรนะจ๊ะ
ใช่มะกอนี่ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์นะคะ
ฮอลแลนด์จ้ะ
อือหือ
ฮอลแลนด์แล้วก็น้อยหน่านี่ก็พันธุ์พื้นบ้าน
จ้ะ
พวกน้อยหน่านะ
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
ใช่ใช่
น้ำในสระนี่มีปลาด้วยนะคะทุกคนคือแบ่งกัน
มี อ่าจะเอาปลาสวายกับปลานิล
กินแบ่งกันใช้ จ้ะ จ้ะ
เพราะพวกคันนี้มันตายยากแบบมันเลี้ยงง่ายพูดง่ายๆอ่ะมันเลี้ยงง่ายพวกปลาสวายปลานิลนะมันเลี้ยงง่าย
อืม เออ โอ้โห พื้นที่ 1 ไร่นะคะปลูกได้ของจะนับร้อยชิ้นละร้อยชนิดแล้วมั้งเนี่ยไปไปดูกันต่อไปไหนคะ
ใช่ อา ใช่ แล้วก็มัน มีมะพร้าวน้ำหอมนะ
ไปได้เลยจ้ะจ้ะ
แล้วก็มีมะเฟียง
ทุกคนคะเกิดใครอยาก นำ
อา
แนวทางการปลูก ผลไม้รากไม้ตามอย่างน้าแจ้วนี่ทำได้เลย
เออใช่นี่ก็เป็นสีขาวแก้วมังกรสีขาว
อ๋อ อันนี้แก้วมังกรสีขาวเหรอ
ใช่เนี่ยไอ้นี่ก็สีขาว แถบเนี้ยสีขาวแถบนู้นจะเป็นสีม่วง
จ้ะ
จ้ะ
ที่สระก็จะมีดอกบัวสีชมพูกับสีขาวด้วย
ใช่ ดอกบัวก็มี
โอ้โห
สีขาวกับสีชมพู
จ้ะ
ก็เหมือนเรานี่เอานิดๆหน่อยๆอ่ะมาปลูก
อย่างละต้นสองต้น
สองต้นสองต้น
เนี่ยทำให้หนูเกิด ความคิดว่าอยากจะทำที่บ้านเป็นแบบนี้บ้างนะแจ๋ว
อ่า นั่นแหละแล้วก็เนี่ยฝรั่งกับฝรั่งนี่กิมจูนะกิมจูใช่ใช่
ฝรั่งกิมจู นี่มี
นี่มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมกี่ปีเนี่ยนะแจ๋วที่จะได้ผลผลิตเนี่ย
มะพร้าว 3 ปี
3 ป
น้ำหอมนี่3 ปีใช่
ี เอ้ยหนูเพิ่งลงมะพร้าวเข้าไปตัวเองทุกคนมาเฮ้มะพร้าวน้ำหอม
3 ปี3 ปีอันเนี้ย
3 ปีได้เห็นลูกแล้วนะคะเนี่ย
แล้วก็มี
เขาอยู่ใกล้น้ำด้วยเนาะ
ใช่ใช่แล้วมันจะมีเนี่ยไม่ใช่มะเฟืองหวานนะข้างในน่ะ จะมีมะเฟือง2
อืม
ต้นจริงๆอะนะ
มีมะม่วง
เนี่ยมะเฟืองเนี่ยมะเฟืองจริงๆอะเขาไม่นิยมปลูกหรอกแต่เราก็อยากได้เอาไว้เนาะกลัวมันจะไม่มี
จ้ะ ติดบ้านเขาไว้ใช่ไหมนะแจ๋ว
อย่างละต้น
อืมอันนี้
เนี่ยนี่มะเฟือง
ต้นมะเฟือง
เปรี้ยวอันเนี้ย
อ๋อมะเฟืองเปรี้ยวมะเฟืองบ้านๆเราใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่มะเฟืองเปรี้ยวแต่ลูกใหญ่นะลูกอย่างนี้เลย
อืม อืม
มันเป็นมะเฟืองสาวด้วยไงปีนี้ที่มันออกแต่มันหมดผลผลิตไปแล้ว
แล้วสวนนี่เขาแบบแทบจะแบบ ไม่มีหญ้าเลยนะดูแลดีมากอันนี้ต้นอะไรนะแจ๋วเนี่ย
<laughs> เขาขยันเจ้าของเขาขยันอันนี้มะกรูดอันนี้มะกอก
มะกรูด มะกอก
ใช่อันนี้
มะกอก
เราเพิ่งเริ่มไงนี่เพิ่งเริ่มปลูกตอนฝนลงเนี่ย
ต้นสวยมาก
ตอนฝนลงเนี่ยเราเพิ่งเริ่มปลูกมา
อืมจ้ะ
นี่ไอเนี่ยมันเป็นพริกหอมเนี่ยเพิ่งเริ่มปลูกเหมือนกันแต่ทางนู้นได้ผลผลิตแล้ว
อันนี้คือขอบสระใช่ไหมนะแจ๋วเขาเรียกขอบสระ
นี่ขอบสระ เนี่ยอีนี่คือเราก็เนี่ยขึ้นมันขึ้นมาใหม่
อ๋อพริกหอม
เนี่ยพริกหอมอันเนี้ยแต่อันนี้มันยังไม่ออกเพิ่งออก
อ๋อกำลังเพิ่งขึ้นมาเพิ่งปลูกใหม่ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยเราเพิ่งปลูกไง
อันนี้คือคันสระ
เหมือนเราก็อีไหนก็เราเจออะไรดีๆอ่ะเราก็เอามาลงเอามาปลูกอ่ะ
อา
เริ่มปีนึง
อันนี้คือเป็นเศรษฐกิจแบบพอเพียงเนาะมีอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ใช่ใช่เราไม่ได้ว่ามาปลูกขายปลูกอะไรไงไม่ได้เน้นขายอันนี้พุทราสามรสเนี่ย
เราไม่ได้เน้นขายใช่ พุทราสามรสกำลัง
ใช่ กำลังออก
ออกนะคะ แตกกิ่งเลย
ไอ้นี่ไอ้มะม่วงหาวมะนาวโหนี่เราเก็บ
โอ้ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห่
เราเก็บไปให้วัดปีเนี้ยเมื่อเข้าพรรษาน่ะ เก็บไปให้เขาทำน้ำปานะ แจกให้พระมั่งแจกคนมั่งใช่
อ๋อเหรอ อ๋อนี่ๆทุกคน
ปีเนี้ยนะปีเนี้ยเราเก็บไป
สวยสวย ถ้าชิมสดๆนี่น่าจะ
เขาว่าแก้ไอได้นะ
เป็น
ไอน่ะเคี้ยวสดๆเลย
อ้าวเจ๊แอนพาชิมแต่ได้ข่าวว่ายางมันเยอะนะ <laughs>
ใช่ แต่คนกินบอกว่ากินทั้งอย่างแต่น้าเองไม่กล้ากิน
นั่น แต่วันนี้ไว้ก่อนเนาะ <laughs> แต่โอ้ยมะม่วงหาวมะนาวโห่อ๋อ
<laughs> แต่น้าไม่กล้ากินไง ใช่ไม่กล้ากิน
อันนี้มะขามมะขามต้นใหญ่แล้วเนี่ย
ไอ้นี่มะขามฝักใหญ่เขาเรียกมะขามพันธุ์เกษตรอ่ะ
มะขามพันธุ์เกษตรเดี๋ยวรอให้มีผลผลิตก็จะได้เห็นฝักจริงๆ
มะขามเกษตรอันเนี้ย ยังเพราะว่ามันเพิ่งเริ่ม
อืม
เพราะเราก็ทำมาได้แค่3 ปีกว่าๆเองอ่ะผลผลิตมันก็ยังไม่ออกมาก
อ๋อน่าจะทำมาไว้ 3 ปีใช่อันนี้มะละกอนี่
มะละกอก็ฮอลแลนด์ทั้งนั้นเลย
ฮอลแลนด์เป็นแถวเลย
ใช่ แล้วก็มีมะเขือปลูกใหม่
อือหือ
กับไอ้นี่แล้วก็ไอ้เนี่ยมันก็ มะขามเทศเกษตรมีสองต้น
โอ้มะขามเทศเกษตร
เออฝักใหญ่ๆอ่ะที่เขาขายกันโลละ60-50อ่ะ
อื
แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าจะขายแล้วปลูกไปงั้นนั่นแหละ
ม อืมก็คือปลูกทิ้งเขาไว้แต่พอมีผลผลิตมันเหลือกินก็สามารถขายได้ใช่ไหมน้าแจ้ว
นั่นแหละ เออ ใช่ใช่ใช่แต่เราก็จะมีเวลาแล้ว
อืม โอ้ยแต่มะม่วงขาวมะนาวโห่นี่
ก็
มี
แต่นี่
ลูกเยอะนะ
อันเนี้ยมันเป็นเพิ่งออกปีเนี้ยลูกมันใหญ่ๆเห็นไหม
เพิ่งออกกี่ปีอะนะแจ๋วมันถึงจะได้ออกเนี่ย
ไอ้นี้ไว้ปีกว่าๆก็ออกแล้วเนี่ย
เหรอ อ๋อ
ไว้ผลผลิตมันไว
โหสวยสวยกำลังสีสันสวยงาม
เออนั่นแหละ นี่มันวายแล้วตอนแรกมันเยอะกันนะแจ้วก็
เหรอ
เด็ดไปวัดให้วัดเขาทำน้ำ
โอ้โห
ปานะ
ได้ทำบุญด้วยนะคะแล้วก็
อืมใช่
อันนี้คือช่วงว่างๆก็คือ ก็ทางครอบครัวก็มาช่วยกันดูแลเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนมาดูแล
ส่วนมากนะแจ้วจะเข้ามาก่อนทำงานอ่ะก่อนไปทำงานประมาณ
อ๋อตอนเช้า
พอน้าเข้า2 โมง
จ้ะ
6 โมงครึ่งน้าก็จะมาเก็บพวกมะเขือพวกอะไรเงี้ยเออใครจะกินก็มาเอาอะไรเงี้ย
อืม ญาติพี่น้องแถวๆนี้เขาแวะเวียนมาเอา
อืมใช่ก็บอกกับเขาว่าเอออยากกินอะไรก็มากันนะอะไรเงี้ย
นะคะทุกคนปลูกเขาไว้นะ <laughs> มีทุกอย่าง
เพราะมันมีทุกอย่างใช่ใช่ <laughs> มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างจริงๆมี กล้วยมีทุกอย่างอ่ะโอ้โหรอบสระ
เออแต่เนี่ยมะเขือเนี่ยมันเพิ่งปลูกเนี่ยปลูกมาฝนลงเนี่ย
มีมะเขือด้วย
เนี่ยมะเขือเนี่ยมะเขือมะเขือมะเขือเปราะเขาเรียกมะเขือแกงอ่ะ
อ
ก็เพิ่งปลูกืเนี่ยแล้วก็มีกะเพราเนี่ยเอามาลงตรงนี้อีกกะเพราแดงอ่ะ
ม โอ้ยกะเพราแดงหายากจริงๆ
มันมีประโยชน์ไง
ใช่เวลาเขาท้องอืดหรืออะไร
ใช่มันมีประโยชน์ ใช่ใช่
อยากได้กะเพราแดงจะได้รู้ว่าที่นี่มีกะเพราแดงมีใบโหระพากะเพราบ้าน
อืมใช่ใช่ มาเอาได้เลยมาเอาได้เลย อืมนั่นแหละ
อืมอันนี้คือ ดีอ่ะ เหมือนกับว่าเป็นไอดอลหมายถึงว่าดำเนินรอยตามในหลวงรัชกาลที่ 9เนาะนะแจ้วเนาะ
เออใช่ใช่ชอบมากเลยเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะ
เออเหมือน
ชอบ
ทำ
รัชกาลที่เก้าอ่ะ
ใช่ตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดอะไรแต่พอเราได้มาทำเราหลงรักหลงใหล
เออใช่ตอนแรก เออ
ในตรงนี้ที่เราทำเนาะ
ในเหมือนมันราชดำริของในหลวงไง
มันมีความสุข ใช่มันมีความสุขใช่ไหมนะแจ้ว
มันเป็น มันเป็นใช่แรงบันดาลใจของเราไง
เออถึงเราจะทำงานมาเหนื่อยๆพอเราได้มาชมสวน
อืม เออตอนเช้าอ่ะพอเราเข้าสวนเราเออมันดีอ่ะ
เออ
นี่ต้นแมงดาเนี่ยแต่จริงๆนะก็ไม่รู้เขาไปทำอะไรนะแต่เห็นมันแปลกนะ
เอาต้นแมงดาที่เขาเอาไปทำเป็นแต่งกิ่งแมงดาปะแมงดาตำน้ำพริกปะ
ใช่ แต่งกลิ่นมันอะเขาว่าไปแต่งกลิ่นนะไปเผาก่อนเขาว่าเอาไปย่างไฟแล้วเราก็ไปใส่น้ำพริกมันจะกลิ่นคล้ายๆแมงดา
แต่งกิ่งใช่ไหม ใช่ไหม เหรอ เหรอเหรอ อ๋อ
อืมเขาว่าอย่างนั้นนะอาเจ้าก็อยากลองของแปลกๆอะไร
แต่งกิ่งไว้ก่อน เออมีของแปลกๆก็ลองซื้อมาลองได้เนี่ยทำให้หนูอะอยากทำให้ที่บ้านมีแบบมีอย่างโน้นอย่างนี้มั่งแปลกๆเนี่ยนะแจวแล้วทุกคนนะคะจะได้
เออ เออนั่นแหละใช่ใช่
ลองแบบเฮ้ยมีพื้นที่น้อยๆเนาะ
อ่า
มีแค่สักไร่หนึ่งน่ะหรือสักงานสองงานเนี่ยลองแบ่งทำนู่นทำนี่มั่ง
ใช่ ใช่ใช่ มันได้หลายอย่างนะ
เราจะได้มีของกินในครอบครัวในครัวเรือนของเรา
อืมใช่ เช้าเราก็มาเก็บผลผลิตได้เลยทีเออมะเขือนี่เราเก็บแล้วแกงได้เลยอะไรอย่างนี้
เออ <laughs> เอ อ อันนี้ก็คือต้นมะขามเทศอันนี้คือมะม่วงมีมะม่วง
นี่มะม่วงมะม่วงไอ้นี้โชคอนันต์ตัวนี้
โชคอนันต์ด้วยนะคะ
อืม เนี่ยดวนนี้เนี่ยแอน
ไหน
น้าปลูกไอ้อะไรเขาเรียกว่า มะอะไรวะผักหวาน
มะข อ๋อมีผักหวาน
ผักหวานไม่รู้มันจะเป็นเปล่าเขาบอกว่าให้ปลูกใกล้ต้นมะขามเทศ
มีผักหวานทุกคนดู อ๋อ
เขาว่าอย่างนี้นะ
เขามีเทคนิคผักหวานน่ะจะปลูกใกล้ต้นมะขามเทศ
<chuckles> เราก็เหมือนแบบเรียนรู้จากคนอื่นไง
นั่นน่ะเราต้องใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ให้เป็นประโยชน์ดูเขาด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
เราต้องเรียนรู้จากคนอื่นมาก่อน ใช่ใช่เรียนรู้จากคนอื่น อันนี้คืออะโวคาโด
นี่โอ้โห อ๋อมีอะโวคาโดด้วย
<chuckles> เมื่อวานนี้คนที่ให้เขามาดูว่าเราได้ปลูกเขาจริงเปล่า
อ๋อ อ๋อ
นี่อะโวคาโด
ก็คือมีของฝากมีคนเขาให้มาด้วยใช่ไหม
เขาให้ เราเห็นแบบเขาเห็นเราปลูกอย่างเงี้ยเขาก็มีเขาก็จะมาแบ่งให้ว่า
อืม อืม
เนี่ยพี่เอาไปนะอะไรเงี้ย
เอามาปลูกจริงไหมใช่ไหมนี่ทุกคนมีดอกบัวค่ะสวย
ใช่ <chuckles> ดอกบัวมีสองสีนะ
ดอกบัว มีสองสี
เนี่ย
สวยธรรมชาติมาก
จริงๆอะเขาไม่ได้นั่นหรอกเขาคือเขาเอามาโยนไว้มันก็เป็น
เป็นง่ายๆเลยค่ะทุกคนค่ะ
เป็นง่ายๆแต่เราไม่รู้ว่า มันดีอะ
มันดูสดชื่นนะแจ้วมันดีจริงๆนะจริงๆ
มันดูดีไง ใช่
เออเขาเรียกว่า
อันเนี้ยเนี่ยอันนี้เนี่ยน้าโฆษณาหน่อยแต่มันเพิ่งได้แค่นี้นะ
นะโฆษณา
อันนี้หมายถึงว่า
ค่ะ
น้าซื้อมา
จ้ะ
เป็นแก้วมังกรสีเหลือง
อ๋อต้นนี้
ผิวมันจะสีเหลืองแต่ข้างในมันเป็นสีขาว
อืม
แต่เราไม่รู้ว่าจริงๆยังไงแต่เราคือเราซื้อมา
อ๋อเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้ใช่เปล่าแต่หนูเคยเห็นแล้วเคยเห็นเขาออกมีออกจำหน่ายนะแจ้ว
ใช่ เออ เออ
ลูกเป็นสีเหลืองแล้วข้างในสีขาวแล้วมีพันธุ์ด้วยนะ
ใช่ นี่ เนี่ยน้าแจ้วสั่งมา
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะหลอกเราเปล่า <chuckles>
อาจจะไม่หลอกหรอกก็คือเศรษฐกิจหมายถึงว่าการเกษตรอะเดี๋ยวนี้คงจะซื่อสัตย์คือไม่ได้หลอกก็คือเป็นแบบนี้นี่แหละอะไรเงี้ย
ใช่เพราะตอนนี้มันไอโซเชียลมันดังไง
มีพันธุ์ อืมใช่
หลอกเราเรา
เขาก็จะใช่
ก็ได้ใช่ไหม
ทุกคนก็ต้องคอยระมัดระวังนิดนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่แจ๊ก็คอยระวังอยู่ <chuckles> อ่า
ใช่ <chuckles> ใช่ ใช่ นี่เลยเนี่ยนี่ก็ใช่เนี่ยซื้อมาสี่กิ่งเป็นแค่สองกิ่ง
จ้ะ อันนี้ก็ใช่ อ
เนี่ยเป็นแค่สองกิ่ง
ืมจ้ะ
เออ
บางทีของแปลกๆใหม่ๆนะแจ๊เขาก็ลองปลูกลองผิดลองถูก
ใช่ใช่ ใช่ใช่เราต้องลองก่อน
เนาะนะแจ๊เนาะ อันนี้ขนุนอันนี้ก็คือต้นขนุน
อันนี้ขนุนจำปาแต่บางที่มันเป็นสีส้มอ่ะเขาให้มาอีกเนี่ยไม่ได้ซื้อ
อ๋อ จำปาหรือสุริยา
สวนสุนทรให้มา
หรอเขาให้มา
ใช่ เขาให้มา
ทุกคนบางครั้งใครให้อะไรมาเราเอามาปลูกไว้ที่สวนของเราแบ่งปันกันแล้วเราก็แบ่งปันต่อไปเนาะนะแจ๊วเนาะ
เขามันแบ่งปันกันน่ะ เขา ใช่ใช่
มีผลผลิตเนี่ยไปให้เขากลับไปเขาเนี่ยเขาคงดีใจนะเนี่ยมาจากสวนที่คุณให้เรามานะใช่ไหม
เออ ใช่ใช่เนี่ยเจ้าของเขาชอบถามว่าปลูกยังอะไรเงี้ยบอกปลูกแล
อ อัน้นี้คือเทคนิคเนาะโอเค
วอะไร เออใช่ถ้าเขาเห็นเราสนใจเงี้ยเขาก็อยากให้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้ต้นผักเหลียง
ผักเหลียง
ที่ทางใต้เขาผัดอะผักเหลียงผัดไข่อะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
เพราะน้าแจ้วก็เห็นมันแปลกนะวันนั้นที่ไปซื้อเนี่ยผักเหลียงเนี่ย
ต้นผักเหลียง เขาใช้ปรุงอาหาร
ใช้เขาว่าใบมันผัดกับไข่นะใบอ่อนอ่ะใช่
ฮะ หรอ น่ะทุกคนมันน้าแจ้วแสดงว่าเป็นคนที่ชอบเรียนรู้และชอบอะไรที่มันแปลก
ใช่ใช่นะแจ้วชอบอ่านชอบอะไรอย่างเงี้ย
ๆศึกษาใช่ไหมน้าแจ้วอะไรที่มันแปลกๆเราลองมาปลูกที่บ้านเราที่ว่ามันปลูกได้ไหม
ชอบ ใช่ใช่ มันจะเป็นไหมมันจะดีไหมอะไรเงี้ยแต่ทุเรียนไม่เป็นแน่นอนซื้อมา
เออทุกคน <chuckles> ใครมีวิธีการปลูกทุเรียนช่วยมาบอกน้าแจ้วเลยนะเดี๋ยว
<chuckles>
อย่าว่าแต่น้าแจ้วเลยของแอนก็ยังไม่เป็น <laughs>
2 ต้นเนี่ย <laughs> เสียดายเสียดาย
อันนี้ก็จะรอบแล้วเนาะโอ้โห
เออใช่ใช่
นู่นหนูเห็นมีต้นพริกพุ่มเบ้อเร่อเลยแจ้ว
ใช่นี่นะนี่นะมันมี2-3ต้นตรงเนี้ยเออพริกหอมนะเนี่ย
อืม อ๋อพริกหอมเหรอ
เออมีคนขอซื้อแต่น้าแจ้วบอกเออมาเก็บเอาเลยไม่ได้เก็บขายหรอ้กว่างี้
โอ สวยอะนี่
เออ
กำลัง
เอ๊ะแต่น้าแจ้วเห็นตรงไหนว่าเม็ดมันแดงวะ
โอ้สีเขียวๆนี่ตรงนั้น
นี่นี่นี่ เนี่ย
อุ้ยกำลังตั้งพุ่มสวยมากเลย
ใช่เนี่ย้
โอ อันนี้คือพริกหอม
ใช่ใช่พริกหอมเนี่ย
หายาก
พริกหอมหมดเลย
เหรอ
3ต้นเนี่ยพริกหอม
ซื้อพันธุ์มาเองหรือเปล่านะแจ้ว
ไม่ได้ซื้ออะเขาให้มา
นั่นนะดีจังเลย
<laughs>
ของให้มาเนี่ยมันมีประโยชน์และมีคุณค่า
เนี่ยอันนี้ก็มีคนมาขอนะแต่มันไม่มีลูกอะสิ
มีคุณค่าทางจิตใจมากเลยของ
เออเนี่ยมีคนมาขอมีอีกไหมบ้านหนูไม่หอมเลยนะบ้านน้าหอมจังอ้าว
นั่นน่ะติ นั่นน่ะติหนูกับบ้านหนูก็ไม่มีหนูขอบ้างนะ
<laughs> ได้
<laughs> หนูขอบ้างนะ
เออได้
อ่า
เออแล้วก็ทางนู้นก็
เดี๋ยว ทางโน้นจะมีอะไรบ้างคะโอ้โหนี่พื้นที่ไร่นึงเหรอเนี่ยนะแจ๊วทำไมมันดูกว้างจังเลย
มี ไร่หนึ่งไร่หนึ่งแต่อันนี้มันเป็นของเก่าของพ่อแม่อะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้นี่
มะขวิด
อันนี้
มะขวิด
มีมะขวิดอ่ะทุกคนใครเคยเห็นลูกมะขวิดบ้างคะแต่เป็นของรุ่น
มีมะขวิด รุ่นเป็น100 ปีแล้วนะ
100 ปีเหรอ
เออใช่เพราะรุ่นก่อน
ฮะจริงป่ะนะแจ๊ว
เป็นจีเพราะว่า
โอ้
ยายอ่ะยายสมัยยายอ่ะแต่เราไม่รู้ว่ายายเราเกิดมาเราก็เจอแล้วก็60ปีแล้วอ่ะ
โห สมัยยายของน้าแจ้วอะทุกคนเออเฮ้ยแต่เขาอยู่ทนนานเขาเรียกอะไรนะอยู่ทนน่ะ
ใช่อืม อยู่ทนอยู่ทนเป็นไม้ยืนต้นมาก
โอ้ เป็นมาใช่
ใช่เป็นไม้ยืนต้น
อายุยืนมากเลยมาแล้วลูกกำลังมีลูกเลยทุกคนใครไม่เคยเห็นลูกมะขวิดนี่
อืม <laughs>
อนุรักษ์เขาไว้
แต่มันก็เหมือนแบบมันแก่ต้นแล้วเนาะลูกมันก็จะเล็กลูกมันจะเล็กเลยล่ะ
จ้ะ จ้ะ เก็บไว้เลย
แต่มันก็ยังมีคนมากินอยู่นะ
จ้ะ
เออแต่คนเด็กสมัยนี้ไม่กินแล้วกินไม่เป็น
เขาจะไม่ให้รู้จักกับเราละ
ใช่กินไม่เป็นสมัยเราเนี่ยเป็นอืม
อันนี้นี่จะตรงนี้นี่จะเป็น
อันนี้ก็
เพิ่งลงของใหม่ๆใช่ไหมนะแจ้วเพิ่งลง
ใช่อันนั้นก็จะเป็น
วิธีต้นอะไรนะละมุดอะไรเนี่ย
ละมุดกระสวยมาเลตัวนั้นอะ ละมุดกระสวยมาเล
ละมุดกระสวยมาเลย
ใช่ใช่
อุ้ยงามเลยอ่ะ
ใช่ เนี่ย
เออบ้านหนูก็มีต้นหนึ่ง
แล้วก็กล้วยนี่มันก็กล้วยอันนี้ กล้วยหอมทองกับ เล็บมือนาง
มีกล้วยหอมทอง
ถ้าเล็บมือนางอ่ะ
จ้ะ
ใบต้นมันจะเล็กสังเกตได้
ใบมันจะเป็นยังไง
ใบมันจะเรียว
อ๋อ
ใบมันจะเรียวเนี่ยมันจะไม่หนาเหมือนกล้วยหอมเนี่ยกล้วยหอมมันจะหนา แต่ใบของไอเนี่ยมันจะเรียวเล็กต้นก็เล็ก
อ๋อ ต้นก็เล็กต้นจะสูงกว่านี้อีกปะหรือไม่สูงอะสูงกว่านี้
เออ สูงกว่าสูงสูงสิสูงอีกหน่อยนึงเดี๋ยวก็จะออกไอ้นั้นแหละออกเครือออกปีมันนะ
อ๋อ อืม จ้ะแล้วนั้นหอมทอง
นี่หอมทองหอมเตี้ยอันนี้คือหอมเตี้ย
หอมเตี้ยอ้าวหอมทองเขามีหอมเตี้ยด้วยเหรอ
เออใช่ กล้วยอ่ะมันจะมีหลายพันธุ์แต่เราอะได้นี่คนแถวบ้าน
จ้ะ จ้ะ
ดอนเปงให้มา
จ้ะ
ไอ้อะไรนะเมียตาแกะชื่ออะไร
ไม่รู้นั่นน่ะหอมเตี้ยเป็นหอมเตี้ย
หอมเตี้ยเขาให้หน่อมาเลย4หน่อเนี่ยเขาให้ไปเอาเลย
เออนี่แล้วนี่กำลังมีหน่อเลยนะ
ใช่แต่ยังไม่ได้แยก
เดี๋ยวขอแบ่งบ้างนะ
หอมเตี้ยเขาให้มานี่เขาก็ให้
อ๋อจ้ะ จ้ะจ้ะ
เหมือนก็เห็นแล้วปลูกเขาบอกเออเนี่ยเขาจะนั่นแล้วนะมาเอาเลยพอฝนลงเราก็เลยเริ่มปลูก
ชอบปลูก อืม อืม
อีนี่มะเฟืองหวานเอ้ยมะเฟืองเปรี้ยวตัวเนี้ยมะเฟืองเปรี้ยวตัวนี้มะเฟือง
อันนี้มะเฟืองเปรี้ยวนั่นมะเฟืองหวาน
ใช่อันเนี้ยมะเฟืองเปรี้ยว
จ้ะโอ้โหมี
อร่อย
ผลไม้เต็มเลยเนาะ
อืมอันนี้ลูกใหญ่มากเลยตอนที่ออก
โอ้ อ๋อมีผลผลิตแล้วใช่ไหมน้าแจ๋ว
ใช่ใช่มีแล้วปีนี้มีไปแล้ว
อืม อันนี้ต้นหม่อนต
ต้นหม่อนเนี่ย้หม่อนแต่หม่อนนี่มันก็ลูกใหญ่เหมือนกันแต่
นหม่อน ใช่อันนี้
เราก็ปลูกไปอันนี้
อันนี้ต้น
มะนาวเลมอนน่ะที่มันลูกใหญ่เหมือนตรงนู้นน่ะ
อ๋อมะนาวเลมอน
เนี่ยมะนาวเลมอนอันนี้
โอ้โห
มันลูกใหญ่
อันนี้ต้นอะไรเนี่ยน้าแจ๋วเนี่ย
อ๋ออันนี้มะม่วงหิมพานต์เนี่ยนะแจ้วลืม
กระทั่งมะม่วงหิมพานต์บ้านนี้ก็มีนะจ๊ะ
<laughs>
<laughs> มะม่วงมีหลายพันธุ์นะจ๊ะ
เนี่ยเพิ่งปลูกพร้อมกันกับอะโวคาโดนั่นแหละปลูกรุ่นเดียวกันกับผักเหลียงนะเออปลูกรุ่นเดียวกัน
อ๋อมารุ่นเดียวกันนะ กับผักเหลียงอือหือ
เนี่ ยกำลังออกช่อเห็นไหม
จ้าใช่
ถ้าเราไปใต้อะเราจะได้กินยอดมัน ไหมอร่อย
อืมจ้ะจ้ะจ้ะอา
ไปใต้อะน้ำพริกกุ้งเสียบอะไรก็ว่ากันไป
อือหือชอบปลูกด้วยชอบทำอาหารด้วยนะคะน้าแจ๋วอา
อืม <laughs> พอได้พอได้อยู่
อา อา
ก็เหมือนเราว่างเราก็ทำใช่ใช่
จ้ะ โอเคแต่งั้นก็คือ
อืมก็จะจบแค่นี้น่ะ
เออเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวเรานะคะจะรบกวน น้าแจ๋วสักเวลาประมาณเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวน้าแจ๋วอะจะต้องไปทำงานเนาะ
ได้
ก็ยังไงก็ขอบคุณน้าแจ๋วนะคะที่มาให้ความรู้หรือว่ามาแนะนำ แนวทางในการปลูกต้นไม้ปลูกของกินปลูกผลไม้ปลูกผักอะไรเงี้ยนะน้าแจ๋วเผื่อทุกๆคนนะคะอาจจะมีความคิดอยู่ในใจอยากปลูกเหมือนกันจะปลูกเหมือนกันเนาะ
อ่า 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 อา ใช่ใช่เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นบ้างอะไรเงี้ยอืม
แอนเองก็เหมือนกันเป็นแรงบันดาลใจใช่ใช่ตามเศรษฐกิจพอเพียง
อาในหลวงรัชกาลที่ 9 อืม
ของในหลวงของเรารัชกาลที่ 9 เนาะคือทุกคนนะคะอันนี้ใช้ได้หมดตลอดทั้งอายุของเราเลยอะใช้ได้เลยเนาะโอเค
ใช่ใช่ใช่ ลูกหลานเรายังได้ต่อกันนะอืมเหมือนเราอะเหมือนเนี่ยอย่างต้นเนี้ยมันเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นตายายเราก็ยังต่อกันมาใช่อืมเหมือนลักษณะเดียวกัน
อาหมดจากรุ่นนี้เป็นรุ่นนั้น จ้ะ ต้นมะขวิดใช่ไหมค่ะงั้น ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวก็ขอบคุณน้าแจ๋วนะคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะทุกคนคะเดี๋ยวเราให้น้าแจ๋วไปทำงานเนาะแล้วเดี๋ยวแอน จะได้ชมสวนของน้าแจ๋วต่ออีกนิดนึงนะคะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้กับแอนในช่องเจ๊แอนพาชิมด้วยเนาะคือคลิปเนี้ยเดี๋ยวเป็น special แล้วเดี๋ยว รอบต่อไปครั้งหน้าค่ะแอนจะพาไปชิมอะไรนั้นน่ะเดี๋ยวติดตามแอนไปได้เลยนะคะทุกคนบ๊ายบายไปแล้วค่ะ
เนี่ย